บ่
เป็นหยังฉัน
เป็นหวัด
เป็นหวัด โอ้คิดว่าผัวตี โอ้ยตกใจหมด จำได้บ่บ่จอยบ่ได้มาจากเมืองนี่
สอง
แมน
สาม
มีไผได้เข้ามามื้อนี้นะ
บ่มีไผ
บ่มีไผเลย
เลย
อืมผัวไปทางใดแล้วผัวน่ะ
ไปรวม อยู่บ้านพุ่นอยู่บ้านใหญ่พุ่น
ไปรวมอยู่ อยู่อยู่แชมบูผู้
อยู่ห้องการพุ่น
มันกระลางผู้
แม่น
ไปรวมไหนไหน
<laughs> ไป
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวจ่อยก็มีโอกาสเข้ามาหาทางน้องลอย มาเพียงลำพังคนเดียวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะการเดินทางมื้อนี้ก็ไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะก็เดินทางมาไกล คนเดียวพอสมควรพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบ่จอยหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องช่วยเบิ่งคลิปบ่จอยหน่อยเนาะช่วงนี้บ่จอยลงคลิปไปก็คือบ่มีคนเบิ่งคนชมพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าเป็นจังได เนาะ เอฟ ซี ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้บ่จอยแน่ คนตัวน้อยๆตัวหนึงพี่น้องเนาะฝาก จิตฝากใจไปนำแม่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้เข้ามาดูมาชม เนาะพี่น้องเอ้ย ทางช่องบ่จอย Channel ปะ บ่เฮาหลายใจห้างพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดก็ไปพบพ่อกับน้องลอยเลยเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องเนาะหลังจาก บ่จอยก็บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นก็ สามสี่ มื้อพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่จอยก็มี ภารกิจไปทางอื่นนำแน่พี่น้องเนาะก็แบ่งไป ก็ไปถ่ายพุ่นถ่ายพี่แน่ให้พ่อแม่พี่น้องเนาะถ่ายแต่ปอนเดียวก็ ย่านว่าแม่แม่ เอฟ ซี หรือว่า แม่แม่ป้าป้าลุง สิเบื่อเนาะถ่ายแต่ผู้เดียวก็ถ่ายๆไปหลายๆ สิ่งหลายๆอย่างไปนำพี่น้องปะบ่เฮาหลายใจห่างไปพบพ่อกับน้องลอยเลยผู้เพิ่นอยู่เพื่อนอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ป้าโธ่ มาบัดนี้อ้าว บ่ได้มาเผาฟืนเผาหลัวนี่เนาะ หรือว่าเพิ่นอยู่อยู่บ่วันนี้เนาะ ทางน้องลอยมาวันนี้ก็โอ้ ได้ที่ กระเทิบออกมาพี่น้อง เนาะ ได้กระเทิบออกมาพี่น้องป้าเถอะ ทางเพื่อนนางลอย นางลอยเห็นยัง สบายดี อ้าว จำกันบ่ได้เลย โอ้ ว่าฉันนี่ก็ให้ดิ โอ้ย เหตุยังนางลอยก็ได้ยินเสียงแว่วๆให้ลูกบ่ ฮะ น้องบุญเพ็งเห็นได้ไหน เออเห็นได้ไหนเจ้านั่น บ่เป็นเหตุช้ำ โอ้ยบ่เห็นหน้ากันเหิง ขึ้นไปหาน้องลอยขึ้นได้ไหมปะ ขึ้นนี้ได้ปะ ฮะ ได้ดิ โอ้ยขึ้นมาได้ดีกว่าฉัน ป้าไผมามุงเฮือนให้นี่น้องลอย สร้างดิ ป้าแล้วเฮิงไปได้นี่นะ แต่เฮิงแล้ว ป้าเถอะ ขึ้นเฮือนน้องลอย โอ้พี่น้องเลย โอ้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  เฮ้ยน้องบุญมี น้องเพลงไปใช้นะ เอ้ย ไปช้างเลยอ่ะ พอไปใช้แล้วพอนะ ฮะ น้องลอย ติดไม้ให้อ้ายแน่ น้องบุญเพลงไปหาเห็ด
แม่นพุ่นเลย
ไปหาเห็ดไปยังอยู่คุณ
เฮ็ดดินออก
อ๋อ เป็นยังคือไห้คือคือผัวตีบ่
บ่
เป็นยังฉัน
เป็นหวัด
เป็นวัด โอ้คิดว่าผัวตี โอ้ยตกใจหมด จำได้บ่บ่จอยบ่ได้มาจากเมืองนี่
สอง
แมน
สาม
มีไผได้เข้ามามื้อนี้นะ
บ่มีไผ
บ่มีไผเลย
เลย
ผัวไปทางใดแล้วผัวน่ะ
ไปรวม อยู่บ้านพุ่นอยู่บ้านใหญ่พุ่น
ไปรวมอยู่ อยู่อยู่เชมบูผู้
อยู่ห้องการพุ่น
มันกระลางผู้
แม่น
ไปรวมแนวไหน
<laughs> ไปอยู่ห้างกองการพุ่น <laughs> เป็นทหารแล้วไป
อ๋อ เป็นทหารแล้ว ใช้ว่ายาเลยนะ ว่าน้องลอย
เป็นทหารไปแบบนี้เลย เสื้อเสื้อผัวพุ่น
ใช่
พุ่น
คือบ่ให้ผัวชัก เป็นในไรพิษ พิษบ่กันผัวชักนะ ฮะ
บ่ คอยเป็นเมียคอยซัก
โดจะเป็นเมียอะไรชักยันว่าคอยเห็นเขาว่าว่า อย่างไรนี่กันผัวชักของเมียของลูกใน บ่ได้เขาว่าแม่นบ่
โดย
โดยแม่นบ่บ้านเจ้านะว่าวันนี้ได้หน่อยคอยถามนี่ แม่นหรือบ่แม่น
บ่แม่นนะไผสิเว้าไป
ผัวชักก็ได้อยู่
ซักได้หากผัวคอยบ่ซัก
อ๋อบ่ค่อยเคยไปถามบ้านอันนั้นน่ะ
ให้คอยซักเอง
ค่อยเคยไปถามบ้านป้ากล้วยว่าคันผัว ผัวนี่บ่ให้ชัก ไม่ได้ให้เมียชักอย่างเดียวว่ะ
แม่น
เนาะน้องบุญมี
เด็กนู่นน่ะ
อืม
อ่ะเด็ก
หลังก็เอ้ยเดือบเอาเลยตีนตะกัวตะกัวกันตัว
อื ม
นั่งดีลูก
ตะกูอ้อตะกูอ้อบ่ลาวบ่ได้เข้ามาบ่
บ่
บ่ได้เข้ามาจากเมืองเลยบ่ลาวนะ
ลงมือแล้ว
ฮะจำได้
สองมือแล้ววันพึง
อย่าเว้านะ ลองเพลงเว้าก็เว้าเจ้านะ
บ่ให้วันพึงเว้าจ้ะ
จากเมืองก็ถามเจ้า
ชอบ
แม่นบ่
บอก
หมู่บ้านนี้ซักเสื้อนะเป็น
เคยได้ยินแล้วว่าราสิมาอยู่ได้หมดนี่
มื้อนี้บ่
แม่น
บ่เวียงบ่ได้มาบ่
จักแล้วข่อยยังบ่เห็นบ่เวียงก็บ่ได้ข่อยก็บ่ได้คุยกับบ่เวียงจักเราไปทางใด มื้อนี้ เรา ย่านว่าเจ้าให้เราบ่แม่นบ่
บ่
เจ้าให้บ่ฉัน
บ่
บ่
มาพี่มาพี่วันนี้
น้องลอย ยังน้องบุญเพ็ง กินข้าวกับยังนางลอยมื้อนี้
กุ๊กไปห้อง
กบ
ฮะ
กบ
กบมาได้ใช้
พ่อเคยเป็นเหยื่อ
แม่นว่ากินเจียวพริกกูจักตัวป้าลุงได้น้องเพลง
หัวได้ดูอ่ะ
ไปตัวกินหมดแล้ว
มันบอกให้
เห็นยังนางลอย กินข้าวยำ
กินข้าว
ใครเป็นคนยำน้องเพลงว่ายำให้กิน บ่น้องเพลง
ไม่ห้อง
ไม่ค่อย
อืม
ทั้งเสือค่อยทั้งเสือแม่ค่อย
อืม กินแล้วมอหมอกชลีนะ
ยัง
ยัง
มากแล้ว
ยัง
บอก
อ๋อไปบ่ไปอยู่น้ำป้าเจ้านะ รู้จักป้าอยู่บ่
ไปแล้วอีกเจ้า
ให้แม่จะไปอยู่นำบ่
มาหายเด้อโอ้โอ้
ฮะ
หายเด้อ
ไผให้นะ
มาเด้อ
ป้าให้ ให้เรื่องใดนะ
มาให้เราเด้อ
ป้ามาหาและป้านะ ฮะ
ไม่ไม่
บ่เห็น
บ่เห็น
ไม่มาโอ้โอ้โอ้
เอาเลย บ่ให้มาในไหนถามแม่เจ้าเด้อแม่เจ้าจะบ่ให้มาบ่ฉันเอื้อยเรา
ป้า เออเออ
ถามแม่ดูแม่ที่ให้ป้ามาอยู่บ่เขาบอกว่า
พอให้หายดูป้า มีคิด มีของเด้อเออเออ
อย่างนะ
มีคิดมีของเด้อ
ผิดผิดคองผิดที่ผิดคองเรื่องไหนนั่นนะ เอาเร็วเจ้าบ่ให้ป้ามาบ่น้องลอย หรือพิธีผิดคองบ่
ไปเกี่ยวข้าวแล้วว่า
เออ
มีคิดมีของเด้อพอให้หายเด้อ
พอเจ้าให้
เออลุงเคยมาให้มาเด้อเออ
บ่มาไหนเฮือนเจ้ากับเฮือนแม่เจ้าอันนี้นะไม่เกี่ยวกับพ่อเจ้า
เออลุงเคยมาให้มาเด้อเออมาให้มาอยู่นี่เด้อ มาให้มาเด้อสมเอยมันเด้อ
เจ้าก็เจ้าสิบ่อยากให้ป้ามาจากนี่เลยติ บ่แพงบ่ป้านะ
หมอ
เป็นแนวไหนคือบ่แพงป้า
มากู มากูหันดูคุณกินลงไปดิ
อยู่น้องเบนไม่ยังเอ้า เบิ้งตีคนน้อยนี่
<laughs> วันนี้
เสียเอาไปให้ป้าอยู่น้องเบนเด้อคนน้อย
เด้อ
เอาให้บ่
บ่บ่
โดย
จะไปเหมือนกัน
เอาแม่เจ้าบ่ให้ให้นะ
เงาเหรอ อืม
ไปให้แล้วเนาะน้องเพลง
อืม
เจ้ายังสิได้กิน ในแซ่บๆเนาะ เออ นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตนางลอย
อืม อย่าเห็นน้องอย่าเห็นน้องลูก
อันเดออันเดอมาตาพูดเลยตาเด้อ
ตามอันตามอัน
เด้อเด้อ
มาหมอนี่ก็ถือว่าเปลี่ยนไปหลายบ้านน้องลอย
อย่าเห็นน้องอะไรปล่อยให้มันไป ปล่อย
อย่าไปอุ้มมันนะ ให้มันไปลิน
ปล่อยให้มันไปลูก
เอ็นตาป้า
มาพี่พี่
ไอ้
นะ
ปล่อยมันไปแล้ว
ป้า ป้า
แม่เจ้าให้เจ้ายังน้องเพลงกินนี่นะ
ให้ใจ รถ
ให้อยากได้รถ เอามาได้ใช้รถนะ
รถ รถไฟฟ้า
เอามาได้ใช้เรา
ซึ่ง
เอาเงินมาได้ใช้ชื่อนะ
มาลงไห้
ปลาลุงให้
มาลงไห้
บ่นุ่งให้ ได้ใช้เรา อยู่ใช้
<laughs> อยู่จอผมโอ้ย มันจะเลือนหาย
ว่าไปเรื่อยๆได้น้องคุณเพลง
เจ้าว่าตันตีจุดเลี้ยวจะใช่โอ้ย
เนาะน้องบุญมี
ก็เชิญตีนั่นตา มันตรงมันปะ
จะจมไปยังน้องลอย อะต้องอะเต็งอะตัง
คุณ
นะ
อะไรจบยัง
คิดว่าน้องลอยหนีแล้วอ่ะ คิดว่าบ่อยู่เฮือน คือสมอยสมีแท้อีนี่ ผันหยังอยู่ว่าน้องลอยนอนนะ
ไม่ได้พันยัง
บ่ได้ผันหยังซ้ำ อ๋อ ตอนแรกนี่ผัวชิมาอยู่บ่นี่
ตอนแรง บ่ฮู้เด้อตอนนั้น
อ้าวผัวบ่ได้บอกบ่ฉัน
บ่ได้ถือขาวมาครับ
บ่เกี่ยวกันไหนกินอยู่ใช้ก็ได้แล้วเขานะ
มา คือคอยบอกมามา
เนาะน้องบุญมี พอจะมาว่าน้องบุญมี เน็ตหยังนั่นนะ เอาแล้วคนนี้นะ บ่แล้ว แล้วจะเป็นไงของกันนะ เอาเสียเอาเมื่ออยู่นำนี่ เมื่อบ่ เมื่อบ่ อย่าเป็นไงนะน่ะ
<laughs> หุ่นนี่
นี่แหละพี่น้องทางน้องลอย มาเมื่อนี้ก็อยู่คือเก่าบ่เห็นผัวคือเก่า
เด้อ เขาตีกันดอกเอาแม่มายัง
นนเพลงคือว่าไปเล่นเอาเอ้ย
ไปแหละ
ไปเฮ็ดบ่ได้ป่าลุงคือบ่เห็น
ไปไปเก็บอะไรกับเพ่
ไปเก็บไปอะไรบนกระเพ
อืม
โอ้ยนะเก็บกาแฟอยู่ที่ไหนบ่ได้ไปเก็บกาแฟ
เออไป คนไม่ได้โต
พอเจ้าคือบ่ไปฉัน
ก็ไปพอเขาไม่ได้ไปเขาไม่เขาไม่ให้ไป
บ่แม่นละ แม่บ่ให้ไปนั่นพอเจ้าบ่อยากไปก็จัก แม่นบ่ ป้าตัวป้าลุงนะป้าลุงให้เลยตัวนั้น
ดีอะดีอะดี ดี
จี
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 บ่ต้องลอย
จี
น้องลอยคือบ่ไป ตอนเพชรสิกินยังน้องลอย
ไป
ฮะ
ค่อยกินข้าวแล้วแล้ว
กินข้าวแล้วแล้ว ห่วยมื้อใดจะบ่กินข้าว มันสิแล้วบ่กินข้าว มันก็อยากกินคือเก่าอะแหล้ว นี่แหละพี่น้องไอ้เขาทางน้องลอย ทางบ่จอยก็บ่ได้เข้ามาก็โดนโดนนะพี่น้องไอ้สองสามมื้อ วันนี้มีโอกาสได้เข้ามาหาทางน้องเพิ่นนี่ล่ะตอนสายๆพี่น้อง วันนี้ก็ได้จากโมงแหละ
ชีบอกละ
หนึ่งโมง สิบเอ็ดโมงเลยพี่น้องเอ้ย อ่า ให้น้องลอยไปตักน้ำเลย
พี่ชาย
อืม
คอยเลย ตามมือล่ะตามมือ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 ตาม
เดี๋ยว เดี๋ยวว่าผัวไปตัก
ตามมือตามมือ
มันน้องลอย
เออเออมันที่ไหน
ไปตักน้ำไปตักน้ำในใช้หะซักเสื้อผ้านะ
เออ
น้ำนี่มันเป็นหยัง
โอ้ยมันอะไรเลย
มันหยัง
มันสิขาดแล้วกู
ประจำมันสิขาด
มันสิเพแล้ว
มันเป็นยังไงมันสิเพเอาถามก่อนนะ
ขอสูบเมื่อเช้านี่ อืม ขอสักเชือหัน สูบเอาน้ำนี่นี่ พอแห้งทั้งเสียรายสักผ้า
ของเอ้ยเจ้าอยู่สาวแดงแล้วยังสูบ วบวบเลย
อืม
บ่ได้ไปหาสาวแดงบ่
บ่
อยากไปอยู่บ่ ฮะ อยากไปอยู่ฮะว่าหาเอ้ยนะ
บ่
เป็นยังไง
บ่ได้เป็นแบบใด เป็นคือคนน่ะแหล้วเป็นแบบใดเป็นคือคนแล้วว่า
รู้จักอยู่เป็นคือคนบ่กินฮอดเอื้อยบ่ เออเคย
บ่ข้อยบ่ได้ไปข้อยมันยาก มันยากบนนี้
เดี๋ยวให้ลูกจะจับมันมันดับแล้วบ่ของคนนะ ว้าย
อ้าวมันเป็น
บ่ไฟดับเลยนะโอ้ย
ยังนะ ยังบ่ได้รับ
มันดับมันไม่ได้ยินเสียงเจ้าใด เอ้ยสาวแดงกันยังถามหาเจ้าอยู่ว่ากินฮอดน้องลอยอยู่หากบ่ได้ไปแล้ววะ มันไกลแล้ววะอยากไปหาน้องอยู่ น้อง
อันนี้ได้ไกลอะกู
น้องน้องลอยบอกกินฮอดเอื้อยจังดิเอื้อยเลยกินฮอดน้อง เจ้าบอกกินฮอดไหนบ่เอื้อยเจ้านะ อ้าวก็ถามเจ้าไอ้ลี
กินฮอด กินฮอดอยู่
ฮะ
กินฮอดอยู่
กินฮอดอยู่
เออ
โอ้ยคันบอกว่าบ่กินฮอดนี่คอยไปบ้านนี้คอยสิบอกแล้วน้องลอยสิบอกกินฮอดเจ้า เราอยากเห็นอยู่ตั้งแต่บ่ได้พ่อกันตั้งแต่น้องลอยเอาผัวแล้วก็แล้วเลยแม่นบ่น้องลอย
แม่น
จะเป็นแนวใดน้องก็ได้บ่
เอ้ยเป็นอะไรอันนี้กันนี่เฮ้ย
อีหยัง
เลือดออก <laughs> ที่ใจเสือนี่
ใช่ แน่
นั่นเห็นบอกเฮ้ย
เป็นอย่างนั้นน่ะ
บู
น้องเพลง
ไปเทพมาคุยไปชักได้เสือแล้ว เฮ้ย เจ็บอะไรอีกอันนี้ก็ได้
บ่แม่นไปจิ้มแขวบ่
แม่น
เออ
<laughs> อ่าเอาไว้ดีๆอันนี้ คอยปัดมือเช้านี่เอาไว้ดีๆนี่ปัดเพลง ปาไว้ดีๆแม่หืม
ไปจิ้มมันยังแขวนะ
จักขอดูหูกัน
แต่เช้าในหาวีผมวันนี้นะ
โอ้ยมื้อเช้านี่ตั้งหากอันนี้ตั้งหาก
โอ้
วี
มีต่างหาก
คอยคันใส่เชื่อไหมปะเจ้านี่นะ
ชาเชื่อไหมเช้านี้แต่เช้านั้นใช้เชื่อเท่าไหร่ฉัน
เสื้อเสื้อคอยซักนั่นแหละ
เชื่อตอนนี้บริษัทเลย
อันนี้คอยบริษัทเลย
อ๋อ
หากาออก
ขาวออก
เสื้อไหมเหรอ
อ๋อ
นี่มันเปื้อนไม่ได้เปื้อนเสื้อนี่
อืมอืมอืม ย่า เออ
เจ๋อค่ะ
จ้าไปสั่ง อืม
อืม
พายานาติดแล้วพ่อน้องลอย ไป
ติดเลยหก
คือว่าใต้ขามานะเฮือนใต้ไปยังออกนอกก่อน
อันนี้พวกคอยซักเมื่อ เมื่อคืนนี่คอยตายอยู่นี่
ใต้อยู่ในนี่ใช่ไหม
นี่แหละ
คือไปติดอยู่พุ่นฉัน
ชากตอนนั้น
อ๋อชาก
แม่
อืมแต่คืนแล้วก็ถอนเอา
แม่
เออ ใช้ชาอันหนึ่งนะ
ทางนั้น
ฮะ
มันตายตอนนั้น
มันตายทิมเลย
อยู่เฮือนอยู่เฮือนช้างพุ่น
ดิ
อ๋อ
อัศนีตา
มันตามอันนั้นก็เจือนตกใจหามหรอมันเลือดออกแล้วฮะ อ่า
อีหยังนะเว้ากันอีหยัง บ่น้องเพลงไปไปลินทำไมจันนะ
เลือดออก บ่ค่ะ
น้องเพลงคือบ่ไปน้ำพอมานี่
เลือดออกไปแล้ว
บ่น้องเพลง
บ่ได้ไป ตอนนั้นเห็นเห็นโจรตอนนั้น
เห็นโจรอยู่ใช้อีแล้ว
อยู่เฮือนพอเรพุ่น
ใช่เห็นพอได้
พุ่นต้องไต่พุ่นวันจะไปหันเด้
โอ้ไผไปเห็นโจรนะไผเห็น
พอพอเรเนาะคนเพลง
พ่อแพง
พอเพลง
คือบ่ไปเชิงลูกไปโรงเรียนน้องลอย
มันบ่ไปนะ
บ่มีละ
มันมีรถเนี่ยได้ใช้รถถีบเลยดิ
กระเทียบน้อยหั่น
อืม
อยากได้เหมือนนะ
ไม่อยากได้รถไฟพาหั่น
อยากได้แล้ว
บ่อยากได้ ให้ลุงเด้อลุงเสียมึงอะจ้ะ
โดย ไม่รู้
ให้เอามึงอะป่ะ อะไรน้องเพลงให้เอามึงลุงเสียมึงอะลี เนาะน้องมันมี
เดี๋ยวตัวเขานะ
ตัวแนวไหนนั่นน่ะ ข่อยยังบ่ได้เว้าไปจากตัวแนวไหน
ที่เอาตี
เนาะน้องลอย
ไปเลยเราเพิ่ง
น้องลอยคอยตัวแล้วแนวไหนเนี่ยนี่นะ
เลาะเลย
ฮะ
ขอบู
เออคือข่อยยังบ่ได้เว้ามันยังว่าตัวอะไร เอามันเลว
เดี๋ยวมีเอ็น